ช่วงของนานานะคะ วันนี้เนี่ยปกตินานาจะมาทำของคาว แต่วันนี้เนี่ยนะคะ นานามีเมนูขนมปังทำง่ายๆมาฝากกันค่ะ เมนูของนานาเนี่ยมีชื่อว่า Coconut Monkey Bread นั่นเอง เราเลือกเมนูนี้มาค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูขนมปังที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องมีเครื่องนวดขนมปัง วันนี้เนี่ยนะคะ เริ่มจากการใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกต ไข่ไก่ค่ะ และน้ำเปล่า นานาชอบ ใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อน แล้วค่อยใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้ง เวลาทำขนมปังด้วยการใช้มือนวด ส่วนตัวนะ คิดว่ามันทำให้เวลานวดนวดง่ายขึ้น และแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงการทำขนมปังแป้งสาลีสำคัญมากๆ วันนี้มีแป้งขนมปังตรายานอวกาศมาแนะนำค่ะ สังเกตง่ายๆ มีแถบสีเหลืองตรงนี้ โลโก้ ที เอฟ เอ็ม แป้งของเขาตัวไหนก็ดี วันนี้เลือกใช้เป็นยานอวกาศนะคะ หลังจากใส่แป้งแล้ว น้ำตาลทราย ยีสต์ วันนี้เลือกใช้เป็นยีสต์หวาน ยีสต์กับน้ำตาลทรายใส่รวมกันได้ แต่เกลือป่นเสริมไอโอดีนใส่แยกนะจ๊ะการใส่เกลือลงไปตรงๆบนยีสต์เนี่ยจะทำให้ยีสต์ของเราทำงานได้ไม่ค่อยดีนะ เพื่อไม่ให้มือเลอะค่ะ เอาส้อมคนก่อน พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ ค่อยเปลี่ยนเป็นใช้มือนวด นวดจนกระทั่งแป้งของเราเนียน แรกๆแป้งจะแฉะค่ะ นวดไปเรื่อยๆ แป้งจะเนียนขึ้นจนสามารถเป็นก้อนได้ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่าแป้งของเราเนี่ยไม่ติดมือแล้ว แบบนี้เนียนอย่างนี้ จากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วหั่นเป็นก้อนก้อนละสิบกรัมค่ะ Monkey Bread ของเรานะคะ หลังจากที่พักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นก้อนเล็กๆนะ ก้อนละสิบกรัม สิบกรัม แต่ก่อนหั่นเรามาทำตัวเนยที่สำหรับชุบ monkey bread ก่อนดีกว่า น้ำตาลทรายนะคะ เนยสดละลาย และอบเชยป่นค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆเลย ใส่ลงไปเสร็จแล้วจะช่วยให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น คนให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวขนมปังของเรานะคะ ชุบเจ้าตัวเนี้ย วันนี้เนี่ยพิมพ์ของนานาเป็นพิมพ์แบบนี้มีปล่องตรงกลาง พิมพ์แบบนี้จะทำให้อบของอะไรก็สุกง่ายขึ้นนะ ทำให้ดูพิมพ์หนึ่งนะคะ เก้าสิบ อันนี้ต้องได้เก้าก้อน ก้อนละประมาณสิบกรัม ก้อนเล็กๆแบบนี้เลย แต่พอเวลาเขาขึ้นนะ เขาจะขึ้นมาเป็นสองเท่าเลยล่ะค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เวลาเขาขึ้นเขาจะได้ขึ้นเท่าๆกัน ลูกเล็กก็จะคลึงยากนิดนึงนะคะ ใช้ตัว สันมือของเราคลึงขนมปังแบบนี้ ให้เขาขึ้นเป็นก้อนกลมๆ นวดเขาแบบนี้ค่ะ เราจะหยิบเจ้าก้อนโดของเราเนี่ยนะคะ ชุบลงไปแบบนี้ เราวางลงไปในพิมพ์เลยพิมพ์เราจะทาไขมันก่อน เพื่อให้เวลาเราเคาะเจ้า monkey bread ของเราออกมาเนี่ยมันไม่ติดกัน แบบนี้ง่ายๆ เพื่อให้ กระจายตัวอยู่ทั่วกันเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดเราราดลงไปเนี่ยนะ ตัวซอสของเราเนี่ยจะไม่ซึมไปทุกอนูของขนมปัง คุณไม่ต้องกลัวหวานนะ มันหวานแต่มันอร่อยมากแน่นอนสูตรนี้ หลังจากขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะคะนำเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ขนมปังอบออกมาเสร็จแล้วนะเราจะคว่ำขนมปังใส่จานของเรา monkey bread ของเราหน้าตาแบบนี้คว่ำลงจานเลย จากนั้นเราจะไม่เสิร์ฟแค่นี้นะคะเราจะมีซอสกะทิหวานๆเสิร์ฟด้วยซอสกะทิของนานาทำง่ายมากๆค่ะใช้น้ำตาลไอซิ่งนะอย่าตกใจกับปริมาณเพราะว่าใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยคนแป๊บเดียวก็หายไปเลยแน่นอนค่ะพูดถึงกะทินานาเลือกใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อบเชยนะคะ อบเชยป่นเนี่ยจำเป็นเลยล่ะกับเมนูนี้ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม คนจนกระทั่งน้ำตาลไอซิ่งของเราละลายดีนะ ตกแต่งด้วยใบเตยค่ะ Coconut monkey bread เรียบร้อยแล้วยังไงลองเอาสูตร coconut monkey bread ของนานาไปทำกันนะคะเพราะว่าตัวขนมปังก็นุ่มมากแล้วก็หอมกะทิมากๆเลยล่ะที่สำคัญขนมปังมาจากแป้งสาลีคุณภาพดีอยากให้คุณลองเอาสูตรของเราไปลองทำกันดูค่ะ อิ่มท้องกับเมนูของนานาแล้วยังมีอีกหนึ่งเมนูแสนอร่อยของอาจารย์เมย์รออยู่ติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ
ข่าวดีสำหรับคนที่อยากมีอาชีพเสริม หรือกำลังมองหาสูตรที่ลงตัว เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับร้านของคุณ มิตรผลร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปมิตรผล มิตรแท้มืออาชีพกับคอร์สเรียน อร่อยล้ำกับเครื่องจิ้มผลไม้ รู้ลึกรู้จริงกับสี่เมนูเด็ดน้ำปลาหวาน กะปิโว น้ำยำทรงเครื่อง น้ำปลาหวานปลาร้าหอม เรียนแล้วสร้างอาชีพได้จริง ขายได้จริงแน่นอน ความสำเร็จจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคมนี้ สมัครด่วนรับจำนวนจำกัด ยี่สิบห้า คนเท่านั้น อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูพาสต้ากรอบไส้ครีมมาฝากกันค่ะ วิธีทำ นำเส้นคาเนโลนีลงทอดในน้ำมันรำข้าวตรามรกตที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ ตามด้วยอบเชยป่น คนผสมให้เข้ากัน นำเส้นพาสต้าลงคลุกให้ทั่วทั้งชิ้น เตรียมไว้ ใส่วิปปิ้งครีมตีฟูลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นหวาน และเจลาตินละลายน้ำร้อน ตีผสมให้เข้ากัน จากนั้นบีบครีมลงพาสต้ากรอบที่เตรียมไว้จนเต็ม จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟกับเมนูพาสต้ากรอบไส้ครีม
ชิฟฟ่อนของเรานะฮะโอ้สีสันสวยงามน่าเจียมาก
ใช่
อันนี้คือตามเคล็ดลับของอาจารย์เมย์เลยนะครับ อันนี้ก็คือลาวามะพร้าวอ่อนนะครับ อือหือลาวาเราน่ากินมาก